อันนี้เป็น ซิงโกเนียมพอดีมันเลื้อย แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำการขยายพันธุ์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะตัดเลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้เลยนะ ตัดไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะ อันไหนที่มันเป็นท่อนยาวนะคะ เราก็เอาออก แล้วก็ตัดประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นท่อนยาวนะคะเงี้ยเราก็เอาออกทิ้งไปเลย เราเอาแค่ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ตัดเลย จะได้มีหลายๆต้นนะคะ ตัดไปเลย แล้วก็เหลือโคนไว้ต้นนี้ ตัวนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักชำด้วยวัสดุปลูกตัวนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะชำน้องแบบไหนนะ วัสดุปักชำนะคะ เราจะใช้เป็นมะพร้าวสับเล็กแบบนี้นะคะ หรือบางคนจะเรียกว่ามะพร้าวสับแบบโม่นะคะ1ส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ นำลงปักชำเลย นำลงปลูกเลยนะคะ เราจะใช้เป็น กระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถาง3นิ้วนะคะ จะใส่สัก2ยอดนะคะ เนี่ยค่ะ2ข้อนะคะ แล้วก็ทำการลงปลูกนะคะ แบบนี้เลย เติมวัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดรอบๆกระถางให้ตึงมือนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เพราะว่าน้องเขามีรากทุกข้อเลยนะคะ เดี๋ยวรากจะหักเนาะ รากจะได้เดินดีๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการปลูกแบบนี้เลยนะคะ กระถาง3นิ้วเนี่ย เราก็ใส่ลงไปสักประมาณแบบ2ยอดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ไปทำการรดน้ำแล้วก็ดูแลความชื้นกันนะคะ มาดูกันว่าต้องทำยังไงนะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แบบนี้การดูแลความชื้นให้น้องเนี่ยก็คือว่าเราต้องคอยสังเกตวัสดุปลูกนะคะ ให้มีความชื้นตลอดเวลา ช่วง2สัปดาห์แรกนะคะ เราก็จะวางไว้ในบริเวณร่มลำไรนะคะ แล้วก็ไม่มีแสงแดดจัดจนเกินไปเพื่อให้รากเขาเดินได้ไวนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลย แบบนี้นะคะ ช่วงแรกก็แบบวางแช่ลงไปก่อนได้ค่ะ ไม่เป็นไร บางท่านนะคะ ก็จะใช้วิธีการหล่อน้ำเอาไว้ใต้กระถางได้เลยนะคะ ก็จะสามารถทำให้ เจ้าต้นซิงโกเนียมเนี่ยค่ะ รากเดินได้ดีนะคะ แต่ก็ไม่ต้องหล่อน้ำเยอะนะคะ ก็คือแค่แบบขอบๆแบบริมๆกระถางก็พอ อันนี้นะคะให้ตัวมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเขาดูดความชื้นให้เต็มที่นะคะ อันนี้ป้อมจะไม่ได้หล่อไว้นะคะ ก็คือป้อมจะ ถ้าใครมีเวลาก็คือไม่ต้องหล่อน้ำแต่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ โดยดูแลความชื้นดีๆนะคะ แล้วก็ตัวต้นแม่นะคะ ต้นแม่ก็เติมปุ๋ยบำรุงให้เขานิดนึงนะคะ ถ้าดินยังมีสภาพดีอยู่ก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ ชึบ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะสำหรับต้นไม้ตระกูลซิงโกเนียมนะคะ ตัดข้อค่ะ แล้วก็นำปักชำลงปลูกในวัสดุปลูกแบบนี้ก็สามารถมีจำนวนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ไปลองทำกันดูค่ะ